สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไขปมข่าวค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์สปริงนิวดิจิตอลช่อง 19 ค่ะ ดิฉันนลินทร์ ปิยพุทธางกูลค่ะ
กับผมสุวิทย์บุตรพริ้งนะครับวันนี้พิเศษสุดเลยนะครับรายการของเรานะครับมา
ค่ะ
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธี
พาท่านผู้ชมนะครับมา
ค่ะ
ก็เดินทางมาถึง
อยู่กลางคุกคลองไผ่นะครับซึ่งวันนี้
ค่ะ
ที่
มีการแข่งขันกีฬามวยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ขอเรียน
ค่ะเป็น
ระหว่าง
เชิญ
กิจกรรม
ครับ
นะครับนักมวยคู่แรกนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับ
พิเศษต้องบอกเลยว่าพิเศษตรงไหนที่นักมวยมืออาชีพต่างชาตินะคะ
นะครับ
มาเตะมาแข่งมวย
มา ชกมวยกันกับนักมวยไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นักมวยเตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้วครับเป็นนักมวยต่างชาติระดับแชมป์ทั้งสิ้นเลยนะฮะกับ
ค่ะ
ผู้ต้องขังของเรานะครับซึ่งก็มีฝีไม้ลายมือนะครับมีประวัติในเชิงมวยก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในคุกนะครับก็มีประวัติชั้นเชิงมวยไม่แพ้เหมือนกันนะครับลุ้นกันวันนี้8 คู่เต็มๆนะครับ
ค่ะ ค่ะรวมถึงผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ก็ลงพื้นที่แล้วเกาะติดการแข่งขันมวยทุกนัด ผลงานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปชมกันตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับสักครู่ครับ
กรมราชทัณฑ์จัดกิจกรรมต้านยาเสพติด เปิดใจชีวิตนักชกหลังกำแพงสูง
อดีตเรือนจำกลางคลองไผ่ ปัจจุบันคือศูนย์ชุมชนบำบัดคลองไผ่ ที่มีนักโทษอยู่ประมาณ 500 คน มีที่มาจากคดียาเสพติดทั้งสิ้น ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดจิตใจ และร่างกายเพื่อควบคุมความประพฤติของนักโทษ โดยใช้เวลาอยู่เพียง 6 เดือน หรือ 180 วัน เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อนพ้นโทษออกสู่โลกภายนอก ทีมงานไขปมข่าวได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำภายในเรือนจำ จึงเห็นว่ามีกิจกรรมมากมายที่เยียวยาฟื้นฟูและบำบัดจิตใจนักโทษได้เป็นอย่างดี เช่น การจัดตั้งวงดนตรี การปลูกผักเกษตรออร์แกนิก และกิจกรรมการชกมวย สิ่งที่พิเศษและไม่เหมือนใครคือ เรือนจำกลางคลองไผ่ได้มีการจัดการแข่งขันการต่อสู้อย่างดุเดือดที่เดิมพันด้วยชีวิต เมื่อนักโทษชาวไทยที่ต้องคดี และเป็นมวยอยู่แล้วถูกจับคู่ให้มาสู้กับนักมวยนานาชาติ ภายใต้ความร่วมมือของกรมราชทัณฑ์และองค์การกุศลที่ชื่อว่าไทย Prison Fight หรือแดนสามัคคีเกมได้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 7 และในการจัดงานในครั้งนี้ใช้ชื่อว่าศึกมวยราชทัณฑ์ต้านภัยยาเสพติด
ก็ได้มีแนวคิดว่าเราน่าจะจัด เพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังได้ชกกับต่างชาติโดยเฉพาะ นะฮะโดยผู้ต้องขังก็จะ มีโอกาสได้สัมผัสการชกกับ นักชกต่างชาติ ซึ่งจะสร้างความภาคภูมิใจให้เขานะฮะก็จะเป็นสถิติในการที่ ชนะการแข่งขันแล้วก็จะเป็นการไต่อันดับที่จะขึ้นไปสู่ระดับโลกต่อไปเราหวังว่าอย่างนั้นนะฮะที่สำคัญที่สุดคืออยากให้เขาได้ มีความพร้อมในการที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพหลังพ้นโทษ
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันเพื่อ 1. ตอบสนองนโยบายของกรมราชทัณฑ์ที่จะให้นักโทษปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือนิสัย 2. เพื่อให้นักโทษที่ชื่นชอบการชกมวยได้แสดงศักยภาพ 3. เพื่อให้นักโทษได้หาประสบการณ์ตรง ในช่วงนี้ของรายการนะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เรือนจำกลางคลองไผ่ค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมที่พิเศษมากนะคะ เป็นการชกมวยมืออาชีพของชาวต่างชาติค่ะ กับนักโทษที่เป็นนักมวยของไทย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ การแข่งขันการชกมวยที่นี่ นักมวยมีทั้งระดับภาคและระดับประเทศ คู่ชกก็จะเป็นนักมวยนานาชาติ ที่เป็นการชกมวยแบบไทยและสากลตามความถนัด
งานชกมวยการกุศลครั้งนี้เนี่ยสมาคม World Prison Fight นะฮะได้ร่วมกับทางเรือนจำกลางคลองไผ่ กรมราชทัณฑ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จัดขึ้น มาเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะฮะในครั้งนี้ ซึ่งที่ผ่านมา6ครั้งเนี่ยก็ได้รับความสนใจ นะฮะ
ค่ะ
เป็นอย่างดี นะครับ
และการจัดงานมีวัตถุประสงค์อะไรคะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานเนี่ยก็เพื่อที่จะ ช่วยส่งเสริม นักโทษให้มี การกีฬาที่ ให้มีสุขภาพพลานามัยมีเพื่อให้เขาเป็นคนที่กลับกลายเป็นคนดีนะฮะของสังคม
ค่ะ
แล้วก็เพื่อต่อต้านยาเสพติด
โดยการค้นหานักโทษที่ชกมวยไทยเป็นมาฝึกซ้อมเพื่อร่วมการแข่งขันในงานไทย Prison Fight ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่ประจำคุก ทุกอย่างครบครันเหมือนจริง ชนิดที่ว่าปิดคุก สร้างเวที มีกองเชียร์และป้ายบอกยก นักโทษที่ได้รับคัดเลือกจะต้องต่อยกับชาวต่างชาติจำนวน 3 ยก สิ่งที่ผู้ชนะได้นั้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง หรือความดีความชอบ แสดงถึงประพฤติตัวเป็นคนดี หลีกหนีจากยาเสพติดได้ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ที่เพลี่ยงพล้ำเป็นทาสยาเสพติด แต่ไม่ท้อถอยลุกขึ้นสู้ หากว่านักโทษเหล่านี้พ้นโทษไป ก็ยังสามารถใช้วิชามวยในการหาเลี้ยงตัวเองได้ บางครั้งหากฝึกซ้อมจนเก่งกว่าใคร ก็จะมีชื่อเสียงในระดับประเทศเลยทีเดียว สำหรับบรรยากาศการแข่งขันและความรู้สึกของนักมวยที่เข้าร่วมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงต่อไป หลังจากที่เราได้รับรู้ถึงความเป็นมากันแล้วนะคะเราก็ไปดูบรรยากาศการชกจริงๆเลยว่าจะมีความดุเดือดแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนค่ะ สำหรับภายในเรือนจำคลองไผ่ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมการชกมวยก็ได้มีการรวมตัวนักโทษจากเรือนจำจังหวัดอื่นๆเพื่อเข้าร่วมในการแข่งขัน และในทางองค์กรการกุศลไทย Prison Fight ก็ได้มีการติดต่อกับชาวต่างชาติที่ต้องการมาชกมวยกับนักโทษคนไทยและในส่วนของนักโทษที่ไม่ได้ร่วมชกก็จะช่วยกันจัดเตรียมอุปกรณ์และยกเวทีมาประกอบกันที่ลานกิจกรรมกลางของเรือนจำคลองไผ่ก่อนการแข่งขันในวันจริง หลายคนคงสงสัยว่านักโทษภายในเรือนจำที่ต้องมาชกมวยกับชาวต่างชาตินั้นจะมีความรู้สึกอย่างไรและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ได้ฝากข้อคิดให้กับผู้ที่คิดจะกระทำความผิด
เป็นมวยมาก่อนข้างนอกแล้วครับ เป็นมวยมาข้างนอกแล้วก็มาติดอยู่ในนี้ครับผม แล้วก็มาซ้อมเพื่อที่จะมาต่อยรายการนี้ ให้เขาครับ นี่โทษผมเหลือ5 ปีครับผมเหลือโทษ5 ปี ตอนนี้เหลือโทษ5 ปีจำอีก2 ปีก็จะกลับแล้วครับอยากฝากว่าให้ทำตัวดีๆครับ ได้กลับบ้านไวๆ อย่าสร้างปัญหาอะไรให้ผู้คุมเขาเดือดร้อน ครับผม
หนึ่งในนี้ก็มีนักโทษบางคนที่ชกมวยแบบสากลและได้แชมป์ที่ 3 ในระดับประเทศ ซึ่งมีอายุ 22 ปี เราไปฟังความรู้สึกของนักโทษคนนี้กัน
ก็ ชกมวยมาแต่ข้างนอกครับ เป็นมวยมาแต่ข้างนอกแล้วครับ ต่อยให้ โคราชครับภาค 4ครับเป็นตัวจังหวัดครับตัวแทนจังหวัดโคราชครับโทษ16 ปี 8 เดือน ตอนนี้เหลืออยู่7 ปีครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็อยากให้ ผู้ต้องขังทุกคนทำตัวให้ดีครับก็ จะได้กลับบ้านกันเร็วๆครับ
นอกจากฝั่งของนักโทษคนไทยแล้ว เราทีมข่าวยังได้ทำความรู้จักกับนักมวยของชาวต่างชาติ ว่าเขามีความเป็นมาอย่างไร และความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจมาชกกับนักโทษที่อยู่ในคุกของประเทศไทย
But it's my first time in a prison fight. Very excited, very excited to. It's very different, because usually we fight in stadiums and against phalanx, against foreigners, and this is like taking this another level. It's taking very different against all the inmates, all the prisoners watch the fight, and they want us to lose, but I'm here to win. I'm here to give a good show and to do a good fight. Fight against a prisoner, so that's very. I do it for the experience of doing it. Yeah, exactly. Like I said, we just make a little bit of money, but I would honestly do it for free just to have a good story to tell to my children. So yeah.
มุมมองของชาวต่างชาติก่อนที่จะเข้ามาในคุกแห่งนี้ และหลังที่ได้เข้ามาสัมผัสนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
A friend of mine from my gym knew a couple guys that are doing a documentary on the prison fight, and they asked me if I would like to do it, and I said, for sure. Opportunity to go to Thailand and fight's more than a pleasure, you know?
Is it take long time to decide to come here?
No, 5 seconds. I thought it would be more scary. It's pretty nice in here, compared to like jails back home. Yeah.
การจัดการแข่งขันในวันนี้จัดคู่ชกไว้ทั้งหมด 7 คู่ โดยเลือกชกแบบสากล โดยนักชกต่างชาติที่เดินทางมาเพื่อการชกครั้งนี้มาจากหลากหลายประเทศ อาทิเช่น อาเซอร์ไบจัน อิหร่าน อุซเบกิสถาน สหรัฐอเมริกา และแคนาดา โดยผลของการชก ชาวไทยชนะ 4 คู่ แพ้ 1 คู่ และเสมออีก 2 คู่ ทั้งหมดนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้ที่เคยกระทำความผิดนั้นได้รับการปรับตัวและพัฒนาจิตใจ หากว่าอนาคตเขาสามารถเป็นคนดีได้เราก็ควรเปิดใจรับเพื่อให้เขากลับสู่สังคมอีกครั้ง ต่อจากนี้ไปเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทั้งตัวของนักโทษเองที่ต้องพยายามประพฤติตนให้เป็นคนดีรอเวลาออกสู่สังคมอีกครั้ง ส่วนของสังคมเองต้องมอบโอกาสและมองว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนทุกคนกนิษฐ์ นันทองชื่นทีมงานไขปมข่าวรายงาน